โอ้เด็กคนนี้ได้ยินเพลงทีไรต้องเต้นนะคะ ตลอดเลยค่ะ เอาพี่กรีนขอให้แม่ขอบคุณค่ะ แม่แปะให้ใหม่แม่แปะให้ใหม่นะ นี่คือเกมที่นาตาชาชอบเล่นที่สุดในตอนนี้นะคะ หนูจะชอบหยิบตามที่เราแปะนะคะ เก่ง โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแม่แปะให้ใหม่ทางนี้นะ พี่ออเรนจ์อยู่ทางนี้นะคะ พี่ออเรนจ์นู่นนู่นไปนู่นแล้วค่ะ นู่นนู่น แม่แปะให้อ่ะพี่กรีนอยู่นี่ค่ะ พี่กรีนอุ้ยพี่กรีนอยู่มาละมาละ ไปละไปละไปละโอ้โหโอ้โหล่วงละ เอาใหม่ไม่เป็นไรแม่แปะให้ใหม่ นี่นะคะอ่ะพี่เรด ไหนพี่กรีนตกแล้วหนูทำยังไง อ่ะแม่แปะให้ใหม่แม่แปะให้ใหม่แปะให้ไหมเอาไหมแม่แปะให้ แปะให้มาขอขอบคุณค่ะไอ้ไม่ให้หรอขอ ติดไหม ติดตรงนี้นะนี่ เอาไหม เอาอะไรคะนุ่นพี่ orange พี่ orange นี่พี่ yellow โอ้โหเยอะแยะเลยเอาไหนก่อน โอ้โห หาย เอาไหนดี เอาไหนไปเลย go go โอ้น่าชังงงนะคะคราวนี้แม่แปะ3อันเลย เขามีอันโปรดสีเขียวในมือ ไปเลย เอาพี่อะไรก่อนคะ yellow yellow ใช่ เก่ง โอ้โหเก่งถึงแล้วเก่ง ไหนเสร็จแล้วสีเขียวอยู่นี่นะพี่กรีนอยู่นี่ค่ะ ไปเลยอุ้ย yellow โอ้โห น่าจะชักเก่งเสร็จแล้วให้แม่ไหม เอาไหมโอ้โห อุ้ยเก่งให้แม่ให้แม่ขอบคุณค่ะ ไหนไปสีอื่นอยู่ทางโน้นลูกแม่แปะให้แล้วนู่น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  พี่ red พี่ green ว้าวเอาอะไรดีไปไหนดีไปไหนดีพี่ orange ด้วยโอ้โห ไปเลยไปไหนก่อนคะ ไปไหนก่อนคะ อยากได้สีอะไรคะ ไปหาพี่ red ไหนอุ้ยล่วงอ้าวล่วงหมดไม่เป็นไรแม่แปะให้แม่แปะให้ เอาใหม่นายหยิบแล้วเก่ง เก่งพี่เรดหายไปใช่ไหมพี่เรดมันล่วงลูก โอ้โห เก่งได้ทั้งสองอันเลย โอ้โห ไหนเก่งมากค่ะเอามาให้แม่ไหมเอาให้แม่ไหม เอาให้แม่ไหม ไหนมีพี่ orange อีกนะพี่ orange พี่ orange ไหวไหมคะ โอ้เก่งมากค่ะ ดู อ่ะเล่นค่ะเล่นพื้นโอ้โหโอ้โหเอาดาวเหรอคะ เอาพี่ green เก่งเอาแม่แปะพี่ yellow ให้ yellow is here มา มาแล้วมาเลย มาเลยไปยังไงดีมาเลย หนูใส่ชุดนอนนะคะหนูก็จะลื่นนิดๆแต่หนูสู้นะคะเก่งโอ้ย yellow ได้แล้วขอบคุณค่ะ โอ้โหเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ เอาแม่แปะให้ใหม่แม่แปะพี่ red พี่ red เอาไหมคะพี่ red ตรงนี้ มา yellow คืนมาใช่มาหาพี่ red น่ารักมาก เก่ง โอ้โห เก่งที่สุดเลยเก่งโอ้โหยื่นให้แม่ด้วยขอบคุณค่ะ แม่แปะให้ใหม่ทางนู้นลูกทางนู้นทางนู้นพี่ orange นู้นเห็นไหมลูก นี่อยู่กับพี่ orange ไกลละคราวนี้ไปยังไงดีไปยังไงดีนะ มันไกลนะเดี๋ยวดูนะว่านาตาชาจะคลานหรือจะไต่ไปค่ะ น่าเอายังไงดีตัดสินใจสิ ตัดสินใจสิโอ้ยไกลจังแม่แม่ โอ้ยมันไกลจังเลยมันไกลจังเลยไปยังไงดี อ๋อเอาดาวก่อนเอาดาวก่อน <laughs> ไปไหมอยู่ทางนู้นลูก ไปไหมไปไหมเอาพี่ yellow yellow อ่ะ get yellow เอามาให้แม่แม่สินู่นนู่นนู่นไกลค่ะเอื้อมไม่ถึงไกลมากเลย ทำไงดีทำไงดี คลาน <laughs> โอ้เย่เก่ง yellow What about orange orange เห็นไหม ว้าว เก่งไหนโอ้โหไหนเอาพี่ green ไหมแม่เอาให้พี่ green เอาไปไหนดีตรงนี้ไหมคะ นี่ เอาไหม โอ้ กือไป หนูเก่งมากเลยค่ะสู้ตายจริงๆเลยค่ะ มา โอ้ อู้ได้แล้วได้แล้วอ่ะมันล่วงมันล่วงนี่ลูก โอ้เก่ง เก่ง โอ้เก่งที่สุดเลยหนูอยากได้สีอะไรอีกอยากได้ให้แม่แปะอะไรให้ไหมคะเก่งเอาให้แม่เหรอขอบคุณค่ะ เก่งที่สุดเลยเอาไหมแปะอีกไหมแปะอีกไหมแปะตรงนี้นะ ไหน อุ้ยพี่กรีนไปละไปละขยันจริงๆเลยหนูน้อยเอ้ยชอบมากเหรอคะไหนอ่ะเต้นไหมหนึ่งสองสามเอ้ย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  Sound the monkey sound อู้ dog sound เต้นใหญ่เต้นใหญ่โอ้โหโอ้โหไปละไปละเห็นละเห็นละโอ้โหเก่งที่สุดค่ะโอ้โหให้แม่ด้วยขอบคุณค่ะอ่ะเปลี่ยนใจเหรอคะโชว์ว่าได้ใช่ไหมคะอ่ะแม่ตบมือนะแม่วางตบมือให้นาตาชาดีกว่าเก่งโอ้โหขอบคุณ